ผมอ้ำครับ ผมไม่ใช่คนที่ร่ำรวย ผมไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จ ผมเป็นแค่คนคนหนึ่งที่เรียนจบมาแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองอยากที่จะทำอะไร แล้ว ตัวผมเนี่ย อยากที่จะมาพูดในวันนี้ก็คือเรื่องของไลฟ์สไตล์ คือเรื่องในในช่วงของวัยวัยเรียนเนี่ย เราไม่ไม่ต้องมีเรื่องของการกังวลเรื่องเงินเนาะ อย่างแรกคือสิ่งที่สิ่งที่ผมคิดว่าเราควรที่จะต้องหาเป็น life goal ในช่วงของวัยเด็กเนี่ยก็คือเรื่องของไลฟ์สไตล์ที่ตัวเองชอบ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยพยายามลองเปิดโอกาสให้กับไลฟ์สไตล์ใหม่ๆครับ อย่างเช่นว่าถ้าต่อให้คุณเป็น introvert ก็ตามลองเข้าไปคุยกับหลายๆคนดูอะครับ ลองเปิดโอกาสให้กับไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ เผื่อว่ามันจะเป็นการสร้างโอกาสให้กับเราด้วย แล้วก็เปิดมุมมองใหม่ๆเนาะ หรือว่าเป็น extrovert อย่างเงี้ยก็ลองเข้าลองหาเพื่อนที่เป็น introvert ดูอะครับ แล้วก็ลองพยายามทำความเข้าใจว่าการที่ชอบอยู่คนเดียวเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรอย่างนั้นนะครับ คือการที่เราได้รู้ว่าไลฟ์ไลฟ์สไตล์เนี่ยมันแตกต่างกันเนี่ยครับ มันจะทำให้เราเข้าใจอย่างหนึ่งว่ามันไม่มีไลฟ์สไตล์ไหนที่มันถูกหรือผิดเนาะในการที่เราจะใช้ชีวิต แต่ว่าไลฟ์สไตล์ที่ดีเนี่ยก็คือไลฟ์สไตล์ที่สามารถที่จะทำเงินได้ด้วยในระหว่างการใช้ชีวิตเนาะ เพราะว่าเงินเนี่ยมันเป็นพื้นฐานหลาย ๆ อย่างที่เราเนี่ยจะได้ใช้ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ยังไงก็ต้องใช้เงินนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีไลฟ์สไตล์ที่ support เรื่องนี้ด้วย มันก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ที่ดีด้วยในเวลาเดียวกันเนาะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเรื่องไลฟ์สไตล์เนี่ยมันมีเท่านี้เนาะ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของรอดอที่ผมเห็นหลายๆคนเนี่ยช่วงวัยเรียนก็จะมีคำถามว่าเรียนรอดอดีไหม หรือว่ารอจับใบดำใบแดง หรือว่าไปรออีกทีนึงก็คือรอสมัครเรียนเลย เอ่อสำหรับผมนะครับ bias ส่วนตัวก็คือเรียนรอดอครับ ไม่ต้องคิดเยอะ มันไม่คุ้มอะที่จะมาเสียเวลา สอง ปีหรือว่า หนึ่ง ปีหลังจากที่เราเรียนจบมหาลัยหรือว่าม.ปลาย ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากที่จะเป็นทหารเลยเนี่ยครับ ก็สมัครเรียนรอดอแล้วก็ไปสมัครทหารต่อเลยก็ได้ ก็เรื่องรอดอมันมีเท่านี้แหละครับ มันไม่ได้เสียเวลาอะไรมากกับการเรียนรอดอตอนช่วงม.ปลายเนาะ อืม